สวัสดีครับวันนี้เราก็มาซ่อมรั่วแอร์ Electrolux นะครับก็ทำการเปิดเครื่องให้เรียบร้อยครับดูว่าระบบมันทำงานปกติไหมครับก็เป็นเพราะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับระบบก็ทำงานปกตินะครับเราก็ทำการ วัดน้ำยาดูแล้วน้ำยามันตกนะครับผมก็เลย เปิดดูก็มีรั่วอยู่ตรงที่คอยเย็นด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ไปดูว่าใช้น้ำยาเบอร์อะไรครับเป็นน้ำยา R32 นะครับใช้อยู่ที่ 1,150 กรัมนะครับก็ทำการถอดลงมา เพื่อทำการเชื่อมนะครับแล้วก็ปูผ้านะครับตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวอะไหล่ต่างๆที่ถอดมามันจะเป็นรอยนะครับก็เลยวาง ไว้บนผ้ายางนะครับ เวลาล้างจะได้ไม่เป็นรอยนะครับอันนี้ก็เราต้อง อันนี้ก็มาเป่า ตรงคอยเย็นนะครับที่มันรั่วนะครับก็เป่าเพื่อทำความสะอาดขัดด้วยลวดทองแดงนะครับ แล้วก็เชื่อมทุกข้อเลยนะครับเชื่อม มันรั่วอยู่ประมาณ4ข้อนะครับอันนี้ผมแต่ว่าผมก็เชื่อมไปทุกข้อเลยเพื่อในอนาคตมันจะรั่วอีกครับ เชื่อมทุกข้อ พอเชื่อมเสร็จนะครับก็ทำการอัดไนโตรนะครับไนโตร250 psi นะครับตอนนี้ผมก็มาลงน้ำยาตรงคอยเย็นนะครับตรงอะไหล่คอยเย็นนะครับ นี่ก็อัดไนโตรไปที่250 psi นะครับเพื่อเช็ครั่วอีกครับก็ยังเจอรั่วอยู่2จุดนะครับตอนนี้ ก็ปล่อยไนโตรออกแล้วก็เชื่อมรั่วต่อ2จุด แล้วก็อัดไนโตรเข้าไปอีก250 psi นะครับแล้วก็ จุ่มน้ำแล้วก็เจอรั่วอีกครับเพราะเมื่อกี้น่าจะเชื่อมผิดข้อนะครับเชื่อมผิดจุดอันนี้ก็นิ่งสนิทแล้วนะครับตอนนี้ ก็ทำการล้างนะครับลงน้ำยาแล้วก็ล้างอะไรทุกอย่างให้ครบนะครับให้สะอาดเลยนะครับเพราะเรา อยู่ใน ตัวนี้ผมจะรับประกันอยู่ที่1ปีนะครับระบบน้ำยานะครับ นี้ผมก็มาเป่าตรง เป่าลมร้อนของข้อนะครับแล้วก็พ่นสีเคลือบนะครับ พอพ่นสีเคลือบเสร็จผมก็เป่าลมร้อนอีกครั้งนะครับเพื่อเคลือบสีนะครับให้มันแน่นเข้าไปอีกนะครับแล้วประกอบแล้วก็เอาไป ติดตั้งครับแล้วก็ขันแฟร์แล้วก็แว็กค่ำ เพื่อรอเติมน้ำยานะครับก็ใช้เวลานานอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เตรียม เครื่องชั่งนะครับเพราะผมจะเติมน้ำยาแบบชั่งกิโลเติมนะครับ 1,150 กรัมนะครับเป็น R32 นะครับ พอทำการปิดเกจแล้วดูว่าเข็มมันตกไหมก็เข็มก็ไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็เติมน้ำยาเข้าไปนะครับเติมน้ำยาเข้าไปแบบชั่งกิโลให้มันเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็มาฉีดตรงข้อต่อนะครับว่ามันรั่วไหมก็ไม่รั่วก็ประกอบ กลับให้เรียบร้อย แล้วก็เปิดใช้งาน เย็นปกติครับจับกระแสไล่ปกติเลยครับขอบคุณครับ